เมื่อวันศุกร์ที่ 29 มีนาคมที่ผ่านมา การอบรมการติดตามผลได้สำเร็จในสัปดาห์ที่ 4 เพื่อสมาชิกรับการเสริมสร้างความเข้าใจน้ำพระทัยของพระเจ้าในการเป็นผู้เลี้ยง สร้างชีวิตสู่ความไพบูลย์ของพระคริสต์ ค่ำวันศุกร์ที่ 5 เมษายนนี้ ร่วมใจมาแสวงหาพระเจ้า รับการเจิมพิเศษในอธิษฐานยามดึกประจำเดือนเมษายน เริ่มตั้งแต่เวลา 19 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกาครับ เตรียมตัวให้พร้อมที่จะร่วมมหกรรมเฉลิมฉลองครั้งยิ่งใหญ่ในครอบครัวชีวิตสุขสันต์ประจำปีในค่ายครอบครัวสัมพันธ์ 2024 10-12 พฤษภาคมนี้ สามารถลงทะเบียนหรือออมทรัพย์ได้ในราคาพิเศษ 350 บาท ตั้งแต่วันนี้ถึง 5 พฤษภาคมนี้นะครับ คริสตจักรชีวิตสุขสันต์มีสื่อดีๆมากมายสำหรับทุกท่าน รู้จักคริสตจักรของเราได้ที่ www.truelifeinchristchurch.com รู้จักผู้นำและเข้าใจหลักข้อเชื่อของคริสเตียน ตัวอยู่ไกลใจเดียวกันได้ ผ่านการรับชมการถ่ายทอดสดรอบนมัสการออนไลน์ในวันอาทิตย์ได้ที่นี่ เพิ่มเติมความเชื่อ รับการหนุนจิตชูใจผ่านคำพยานสมาชิกที่ยืนยันประสบการณ์ในพระเจ้า True Life Media ท่านสามารถศึกษาพระวจนะคำของพระเจ้าย้อนหลัง เพิ่มเติมความรู้ได้ที่นี่ ทั้งรูปแบบวิดีโอและ MP3
พระเจ้าทรงอยู่กับท่าน เวลานี้เป็นเวลา
สื่อเพื่อการอภิบาล รับคู่มือพัฒนาชีวิตในทางพระเจ้า ในรูปแบบอีบุ๊กหนังสือเฝ้าเดี่ยว 45 วัน หนังสือคำอธิษฐาน คำเผยพระวจนะประจำสัปดาห์ รับการอภิบาลโดยตรงจากพระเจ้า เรียนชั้นพระวจนะเพื่อชีวิต ผ่านหลักสูตร e-learning สำหรับทุกท่าน สื่อเพื่อการประกาศ TLC Media รวมคำพยานชีวิตประสบการณ์ตรงจากพระเจ้า โดยสามารถแบ่งปันคลิปได้ในโซเชียลมีเดีย รู้จักพระเจ้ามากขึ้นผ่านห้องสมุดความรู้เพิ่มได้
พระเจ้ามีจริงหรือไม่
คริสตจักรชีวิตสุขสันต์สร้างชีวิตใหม่ในพระคริสต์เพื่อชีวิตที่สุขสันต์
เมื่อเห็นคริสเตียนจำนวนมากที่มีการหายจากทางของพระเจ้ายกกระบิเป็นกลุ่มใหญ่อย่างน่าใจหาย แสดงว่าใกล้วันเสด็จมาขององค์พระเยซูคริสต์แล้ว ไม่มีใครอยากเป็นคนทรยศตั้งแต่แรก แต่เพราะเขาประนีประนอม เพราะเขาไม่ยอมต่อพระเยซูคริสต์ดำเนินชีวิตด้วยใจที่รักโลกรักเงินทอง พระองค์ต้องการให้เราถวายเพื่อที่ใจของเราจะไม่ได้ผูกพันอยู่กับเงิน แต่ใจของเราผูกพันอยู่กับพระองค์ ให้รู้ว่าทุกอย่างมาจากพระเจ้าเรียนรู้จักในการพึ่งพาพระองค์ เพราะความเชื่อจะเป็นสิ่งที่ปกป้องเราให้สามารถรอดปลอดภัยในวันสุดท้าย เพราะฉะนั้นเรียนรู้ที่จะระมัดระวังรักษาใจของเราด้วยการตายต่อตนเอง ตายต่อตัวเก่า ตัดมันออกไปซะเพราะว่าตัวเก่านี่แหละที่จะเชื้อเชิญความบาปเข้ามาในชีวิตและกลายเป็นผู้ทรยศได้ในที่สุด ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรานินทาพี่น้องและทรยศต่อเขา และถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเองนั้นทรยศต่อคริสตจักรเราก็จะพูดแง่ลบต่อคริสตจักร และหลายครั้งก็พูดแง่ลบต่อพระเจ้าด้วย นั้นจงกลับใจสมัย ถ้าหากไม่อยากเข้าพวกกับแอนติคริสต์ ทำทุกอย่างตามใจฉันคือวิญญาณกบฏ จะไม่ยอมอยู่ใต้กฎเกณฑ์อะไรทั้งสิ้น ใครที่อยู่ในสภาพแบบนี้จัดการตัวเองด่วน เพราะอาจจะอยู่ในพวกแอนติคริสต์โดยไม่รู้ตัว แอนติคริสต์มาการปกครองอยู่ในมือของมันอย่างเต็มขนาด มันก็จะต่อต้านการนมัสการพระเจ้า เราจึงต้องจดจำตั้งแต่วันนี้ จดจำพระคัมภีร์ และรักษาหัวใจของเราที่นบนอบและยำเกรงต่อพระวจนะของพระเจ้า ยิ่งโตมากในพระคริสต์ความหยิ่งก็จะลดลงมาก ยิ่งตายฝ่ายเนื้อหนังของเราความหยิ่งจะหายไปเลย เอเมนไหม?